สนับสนุนโดย เอสโซ เอสโซ มุ่งมั่นสรรสร้างพลังงานสู่สังคมที่ยั่งยืน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พื้นที่ที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือโครงการหลวงบ้านแม่สาใหม่นะครับอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับแต่ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าผมจะพาไปดูการปลูกปลาหรือว่าปลูกต้นไม้เหมือนที่ผ่านๆมานะครับต้องบอกว่าคุณผู้ชมทายถูกแค่เพียงเสี้ยวหนึ่งครับจริงๆแล้ววันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูนวัตกรรมใหม่ที่เป็นก้าวสำคัญของการอนุรักษ์ธรรมชาติเลยนะครับโดยปกติแล้วเวลาที่เราจะปลูกต้นไม้นะฮะ สิ่งแรกก่อนที่เราจะนำต้นไม้ลงดินก็คือเราต้องเอาถุงพลาสติกนี้ออกก่อนนะครับแต่ว่าวันนี้ ผมจะใส่ลงไปทั้งนี้เลยใช่ไหมครับพี่ อ่าแล้วก็กลบลงไปเลยนะฮะ อืม แล้วผมก็มั่นใจว่าต้นไม้ต้นนี้จะเจริญเติบโตงอกงามด้วย ที่ผมมั่นใจขนาดนี้ก็เพราะว่าพลาสติกที่นำมาเป็นถุงเพาะปลูกในวันนี้ไม่ใช่ถุงพลาสติกธรรมดาครับแต่เป็นถุงพลาสติกที่เรียกว่าไบโอพลาสติกหรือว่าพลาสติกชีวภาพซึ่งสามารถย่อยสลายเองในดินได้ครับ ฟังความสามารถที่น่าทึ่งขนาดนี้แล้วต้องขอไปทำความรู้จักกับเจ้าพลาสติกชีวภาพให้มากขึ้นกันแล้วล่ะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถุงพลาสติกที่ใช้ปลูกต้นไม้สามารถย่อยสลายได้อยากทราบที่มาแล้วครับพี่ครับว่าเจ้าถุงพลาสติกชนิดนี้ทำไมถึงมีความสามารถขนาดนี้
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ที่มานะคะ
ครับ
ที่จะย่อยสลายได้มีประวัตินะคะ
อืม ครับผม
ที่มาเนี่ยจะต้องมาจากธรรมชาตินะคะ
อืม
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเป็นความตั้งใจของบริษัท พี ที ที Global Chemical นะคะ
ครับ
ที่มองเห็นสิ่งนี้กับนักวิจัยของบ้านเราที่จะร่วมทำสิ่งนี้ให้ก่อประโยชน์ครบวงจรนะคะโดยการที่การปลูกนะคะ
ครับ
ในอดีตเนี่ยเขาใช้ถุงนะคะในการเพาะ
อืม ครับ
การที่ถุงในการเพาะเนี่ยตอนที่เขาเอาถุงเพาะออกเนี่ยนะคะมันจะทำลายราก
ครับ
นะคะพอทำลายรากเนี่ยทำให้การเติบโตของพืชเนี่ย ก็ชะงักไปช่วง ครู่หนึ่งนะคะแต่คราวนี้เนี่ยเราจะหาถุงอะไรที่
ครับ
ปลูกไปปั๊บเนี่ยไม่ต้องแกะเลย
ครับ
เข้าไป
อืม
ในดินนะคะแล้วก็ไม่ทำลายดิน
เรียกว่าต้นไม้เนี่ยไม่เสียหายจากการที่เราดึงถุงออกถ้าเป็นเมื่อก่อนใช่ไหมครับอืม
นะคะ ใช่ค่ะ หนึ่งมันไม่ทำลายดินสองมันไม่มีสารเคมีตกค้างใดๆสามย่อยสลายไปธรรมชาติ
ครับ ครับ ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ก่อให้เกิดขยะนะคะ
อืม
นั่นคือสามประการที่สำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่มาของพลาสติกนั้นมาได้อย่างไรนะคะ
ครับ อืม
ที่มาของพลาสติกซึ่งทุกคนอาจจะได้ยินแล้วได้ฟังแล้วว่าเป็นไบโอพลาสติกคำว่าไบโอพลาสติกเพราะว่าวัตถุดิบมาจาก
ครับ อืม
ธรรมชาตินะคะธรรมชาติ
ธรรมชาติอืม อย่างที่เราอยู่กันอยู่นี่ก็คือในโรงเรือนที่ใช้เจ้าพลาสติกชนิดที่ว่านี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะถุงที่เห็นนี่แหละค่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่พาผมเดินชมไปเรื่อยๆเลยครับ
ถุงที่เห็นที่ปลูกนี่เนี่ยชัดเจนค่ะเป็นถุงที่มาจากธรรมชาติ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะย่อยสลาย
ครับครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราใช้เวลาในการทำการวิจัยเนี่ยนะคะร่วมกับนักวิจัยของสกว
อืม ครับ
นักวิจัยจากเอ็มเทคนะคะ
ครับ
แล้วก็นักวิจัยของมอนในสวนสามถึงเวลาสองปีนะคะที่จะดูว่าเอ๊ะแล้วมันย่อยสลายหมดได้ยังไง
อืม
ถึงได้มาดูผ่านทุกๆวันทุกๆวันว่าเอ๊ะกว่าจะย่อยหมดเนี่ยย่อยอย่างไร
คือมาติดตามการทดลองอย่างต่อเนื่องแล้ว
นะคะ อย่างต่อเนื่องค่ะแล้วก็พิสูจน์ออกมาแล้วว่าไม่ทำลายดินแถมยังย่อยได้
ครับครับ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
โอ้โห ย่อยสลายในดินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
นี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอ้โหเยี่ยมยอดทีเดียวครับพี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
นอกเหนือจากนี้แล้วเจ้าพลาสติกชนิดนี้ยังเอาไปทำเป็น ทำประโยชน์ทางด้านอื่นได้ด้วยหรือเปล่าครับพี่ครับ
จริงๆตอนนี้มีหลายอย่างนะคะสำหรับพลาสติกที่ย่อยสลายได้เนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยเราก็มองถึงพลาสติกไม่เพียงแต่ทางการเกษตรอาจจะเป็นพลาสติกที่
ครับ
สัมผัสกับของกินทั้งหลายแล้วก็เราก็ไม่อยากที่จะเก็บเอามาใช้อีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นพลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวทั้งหลายเนี่ย
ครับผม ครับ ครับ
ที่ก่อปัญหาขยะทั้งหลายเนี่ยเราสามารถที่จะไปทำการวิจัยเพื่อที่จะ คำว่าวิจัยแปลว่าเราต้องการปรับคุณภาพให้เหมาะกับเรื่องนั้นๆโดยเฉพาะ
อืมให้เหมาะกับการที่เราจะไปใช้ในด้านนั้นๆอย่างถุงที่ใช้เพาะหรือใช้ปลูกเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติหนึ่ง
นะคะ ด้านนั้นๆโดยเฉพาะ ค่ะ
หรือว่าถุงที่ใช้พลาสติกที่ใช้เป็นบรรจุภัณฑ์ก็จะมีอีกคุณสมบัติ
ค่ะ อีกคุณสมบัติหนึ่งด้วยคุณสมบัติพิเศษที่มันไม่มี
อืม ครับครับ
เคมีที่ตกค้างนะคะตรงนี้จะสัมผัสอาหารเนี่ยจะเป็นประโยชน์ที่ดีมากเพราะว่าเรารับประทานอาหารเข้าไปเราไม่อยากกลัวมากไอ้เรื่องเคมีตกค้างอะไรอย่างนี้นะคะซึ่ง
ครับ อืมครับ ครับ ครับ
พลาสติกเหล่านี้เอาไปบรรจุหีบห่อของฟู้ดทั้งหลายของอาหารทั้งหลายเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์นะคะ
อืม ความสามารถหลากหลายทีเดียวนะครับเจ้าพลาสติกชีวภาพ พี แอล เอ หรือว่า Polylactic Acid พระเอกของเราในวันนี้ในส่วนของวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตก็น่าสนใจครับเพราะว่ามาจากวัสดุธรรมชาติล้วนๆไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดอ้อยหรือว่ามันสำปะหลังเรียกว่าพืชชนิดไหนที่มีน้ำตาลมากพอเราก็ใช้จุลินทรีย์เปลี่ยนน้ำตาลให้เป็นกรดแลคติกแล้วก็นำมาสังเคราะห์เป็น พี แอล เอ ได้แล้วล่ะครับ ไม่แปลกใจเลยล่ะครับที่เจ้าพลาสติกชนิดนี้ย่อยสลายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ผลิตมาจากวัสดุธรรมชาติอย่างนี้ไงล่ะครับ จุดเริ่มของการทำพลาสติกชนิดนี้ในบ้านเราก็คือทาง PTTGC จะเริ่มที่การเกษตรก่อนถูกไหมฮะนอกเหนือจากถุงที่ใช้เพาะใช้ปลูกแล้วผมยังทราบว่ายังมีเขาเรียกอะไรพลาสติกที่ใช้คลุมพืชใช่ไหมคลุมดิน
ค่ะ ถูกต้องค่ะพลาสติกคลุมดินนี่
แต่ว่าจะอยู่ทางด้านนู้นใช่ไหมพี่
จะ ด้านโน้นนะคะซึ่งซึ่งจะเห็นจะเห็นพลาสติกคลุมดินซึ่งซึ่งมีประโยชน์คือเขาทำจริงนะคะ
พี่พาผมไปชมเลยได้ไหมครับ ครับ ครับผม
จะเห็นภาพจริงว่า
โอเค
พลาสติกคลุมดินเนี่ย
ด้านนั้นใช่ไหมครับพี่ตรงอีกโรงเรือนหนึ่งครับผม
ค่ะโรงเรือนเนี่ยค่ะ ค่ะซึ่งตรงนี้จะเห็นภาพชัดว่าพลาสติกคลุมดินนะคะจะเห็น
อืม ครับ
ผักที่ปลูกอยู่นะคะ
ครับผมอืม
แล้วก็นี่แหละค่ะ พี แอล เอ ค่ะพลาสติกคลุมดิน
อ๋อ
อันนี้แหละค่ะ
นี่นี่เองนะฮะเห็นกันชัดๆเลยเจ้าพีแอลเอครับ
เป็น พีแอลเอ ซึ่งอันนี้เนี่ย คลุมแล้วใช้ประโยชน์เรียบร้อยแล้ว
ครับ
มันก็จะย่อยสลายไปเลยนะคะ
ครับผมอืม
ซึ่งเมื่อก่อนตรงนี้เนี่ยจะก่อเกิดปัญหาขยะมากมาย
อืมก็คือปกติเมื่อก่อนจะใช้เป็นพลาสติกธรรมดา
นะคะ พลาสติกธรรมดาพลาสติกธรรมดาเนี่ยไม่ย่อยสลายนะคะแล้วพลาสติกธรรมดาเนี่ยอยู่คงทนเป็นร้อยปีนะคะ
ครับผม อืมเรียกว่ากว่าจะแบบว่าย่อยสลายได้ ร้อยปีนี้ก็อาจจะยังย่อยไม่ได้ไม่หมดเต็มที่ใช่ไหมพี่
ได้ไม่หมดแต่ส่วนใหญ่บางคนก็จะทำลายพลาสติกโดยการที่เขาเอามาเผา
ซึ่งก็เกิดมลภาวะอีก
ซึ่ง เกิดมลภาวะเกิดคาร์บอนไดออกไซด์นะคะที่ก่อจากการเผานะคะ
อืม ครับ ครับ
แต่พลาสติกชนิดนี้เนี่ย ย่อยสลายไปกับดินเลยค่ะหลังจากที่การที่เรามีพลาสติกคลุมดินเพื่อป้องกันวัชพืชหลังจากพืชที่เราต้องการเนี่ยเติบโตแล้วเนี่ยนะคะ
อืม ครับ อืม
พลาสติกคลุมดินนี้ก็จะย่อยสลาย ย่อยสลายไปแล้วก็เป็นปุ๋ยนะคะเป็น carbon source
ครับ ครับ
ต่อไปให้กับการปลูกต่อไปโดยไม่มีสารเคมีตกค้างใดๆเลยค่ะ
อืม อืมตรงนี้ทาง PTTGC นี่ทำงานร่วมกับฝ่ายอื่นด้วยใช่ไหมครับพี่เล่าถึงการทำงานตรงนั้นหน่อยครับ
ค่ะจริง จริงๆตรงนี้นี่ฮะนักวิจัยเนี่ยนะ นักวิจัยเราระดมสมองนะคะจากนักวิจัยที่เขาเริ่มอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ของเอ่อทางสกวนะคะ
สกวอืม
ซึ่งเขาจะมีนักวิจัยจากม.นเรศวรแล้วก็ทาง
ครับ
เอ็ม เทค ของสวทชนะคะ เขาก็เคยวิจัยมาอยู่แล้วในเรื่องของพลาสติกนะคะ
ครับ
เราเพียงแต่ต่อยอดนะคะเพราะเรามีผลิตภัณฑ์
อืม
พี แอล เอ เข้ามา
ครับ
เราก็เลยต่อยอด วิจัยเหล่านั้น
ครับ
การทำงานเนี่ยระดมนักวิจัยเหล่านี้มาคิดร่วมกัน
ครับ
ซึ่งเป็นมิติเป็นครั้งแรกนะคะที่ทุกคนร่วมมือกันและก่อให้เกิดประโยชน์ได้
อืม ครับ
โดยที่ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันจริงๆนะคะโดยที่ไม่คิดว่าคนนี้เป็นคนของรัฐ
ครับ อื
คนนี้เป็นคนของเอกชนคนนี้เป็นคนของสกว
ม ครับ
ทุกคนเนี่ยร่วมร่วมมือกันได้
อืม
นี่เป็นเป็นครั้งแรกนะคะที่นักวิจัยสามารถร่วมกันและก่อให้เกิดประโยชน์ที่แท้จริง
อืมแค่เพียงเราร่วมมือกันก็จะเกิดนวัตกรรมที่เรียกว่าเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเป็นก้าวสำคัญเลยใช่ไหมครับพี่
นะคะ ใช่ ก้าวสำคัญค่ะนะคะ
หลายๆฝ่ายมาร่วมมือกันทาง พี ที ที จี ซี ได้มีให้การร่วมมือในส่วนไหนบ้างครับ
พี ที ที จี ซี เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเรายังไม่มีนักวิจัย
ครับ
มากนักนะฮะเราก็เอานักวิจัยที่ นักวิจัยของเราเนี่ยเป็นนักวิจัยมือใหม่
ครับ
นะคะก็มาร่วมกับนักวิจัยของทาง เอ็ม เทค ซึ่งเขามีความรู้แล้วนะคะ
ครับ ครับ
นักวิจัยส่วนหนึ่งทางไบโอพลาสติกซึ่งเราพยายามที่จะดึงมาจากทางอเมริกานะคะแล้วก็เราก็มาร่วมมือกัน
ครับผม ครับผม
นะคะ สิ่งที่ พี ที จี ซี ให้มากที่สุดก็คือสินค้าที่เรามีอยู่แล้ว
ก็คือตัวของเม็ดพลาสติก
เม็ดของพลาสติกนะคะ
อืม ครับผม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่เราครั้งแรกเนี่ยเราต้องไปซื้อโรงงานที่อเมริกานะคะพลาสติก
ครับ
พี แอล เอ ตอนนี้เป็นพลาสติกที่ผลิตที่อเมริกาโดยใช้ข้าวโพดนะคะเป็นวัตถุดิบ
อืม ครับครับ
เรามองว่าอันนี้จะเป็นประโยชน์ของประเทศถ้าเราสามารถที่จะเอาโรงงานมาตั้งที่เมืองไทย
อืม
นะคะแล้วก็ผลิตพลาสติกนี้ที่เมืองไทยโดยวัตถุดิบจากประเทศไทยซึ่งเป็นสินค้าเกษตรของประเทศไทยที่ทำได้ก็คือมาจากมันสำปะหลังอ้อยและน้ำตาลตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้หลักของเทคโนโลยีในการผลิต
ครับ
พี แอล เอ อันเดียวกัน
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็โรงงานสามารถที่จะมาตั้งที่นี่ได้แล้วจะเห็นว่าครบวงจรนะคะ
ซึ่งในอนาคตก็อาจจะทำให้ลดต้นทุนของเจ้าพลาสติกตัวนี้ แล้วก็ใช้แพร่หลายแทนพลาสติกตัวเก่าที่ย่อยสลายนานๆเนี่ย
ใช่ค่ะ ที่ย่อยสลายนานๆ
อืม สุดท้ายครับ อยากให้พี่ฝากถึงความภูมิใจที่ พี ที ที จี ซี มีส่วนร่วมในการที่เป็นก้าวสำคัญในการอนุรักษ์ธรรมชาติตรงนี้นิดนึงครับพี่
ตรงนี้ต้องบอกได้เลยว่าทุกคนนะคะใน พี ที ที จี ซี นะคะมีความตั้งใจเรื่องนี้นะคะ โดยการที่การวิจัยเนี่ยมันอาศัยเวลา
ครับ
อาศัยความอดทน
ครับ
นะคะในการที่จะทำให้ตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาได้เมื่อมันมีผลสำเร็จนี่คือความภูมิใจที่ทาง พี ที จี ซี มีส่วนร่วมนะคะในการผลิตผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทำให้สร้างเศรษฐกิจของประเทศนะคะแล้วทำให้ที่สำคัญทำให้นักวิจัยนะคะ ระหว่างภาครัฐและเอกชนสามารถสร้างสิ่งเหล่านี้ให้กับประเทศได้จริงๆนะคะเพียงแต่เราร่วมมือกันอันนี้ก็จะ
อืม
ทำให้ประสบความสำเร็จได้
ครับ
และสร้างเศรษฐกิจให้ประเทศได้
ครับผม
นะคะนี่คือความภูมิใจ อย่างยิ่งของ บริษัทค่ะ
โอเคครับ วันนี้ขอบคุณพี่มากครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องขอบคุณความร่วมแรงร่วมใจขององค์กรต่างๆนะครับ ทั้ง พี ที ที จี ซี ที่สนับสนุนในเรื่องของเม็ดพลาสติก และพัฒนาสูตรร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือว่าสกว รวมถึงมูลนิธิโครงการหลวงเองที่เอื้อเฟื้อในเรื่องของแปลงทดลอง เป็นที่ทดสอบประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์พลาสติก จนได้มาเป็นนวัตกรรมครั้งสำคัญในการดูแลสิ่งแวดล้อมครั้งนี้ล่ะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับจากพลาสติกที่เคยได้ชื่อว่าใช้เวลาในการย่อยสลายนับหลายสิบปีนะครับแล้วก็เป็นผู้ร้ายในเรื่องของการทำลายสิ่งแวดล้อมมาถึงวันนี้เราคงต้องเปลี่ยนความคิดใหม่แล้วละครับ วันนี้ดูดี CSR ทำดีมีคนเห็นต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ